การทำงานให้ดีนั้นเราฉายเดี่ยวไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยทักษะเรื่องเกี่ยวกับ influencing and negotiation เนี่ยมีความสำคัญมาก ถ้าเรามีศิลปะการสื่อสารที่ดีเนี่ยนะครับ การพูดคุย การหาข้อตกลงร่วมกันจะง่าย งานจะบรรลุตามเป้าหมาย การที่เราจะรู้ว่าคู่สนทนาต้องการอะไร หลายคนจะชอบเชื่อว่าการโน้มน้าวที่ดีต้องเป็นนักพูด แต่อีกทักษะหนึ่งของการโน้มน้าวคือ คุณต้องถาม ต้องฟัง
ลูกน้องซึ่งมีอายุค่อนข้างจะอาวุโสนิดหนึ่งผมจะต้องชักจูงหรือนำพาเขาเนี่ยเพื่อที่จะให้ทำงานใหม่น้องก็จะมี nature ของตัวเองที่ค่อนข้างจะยึดติดกับกับ comfort zone หรือวิธีการเดิม
นะ จริงแล้วสิ่งที่คุณอรุณทำก็คือการขายไอเดีย คุณกำลังขายไอเดียให้ลูกน้องเชื่อว่าเข้าไป coaching ใกล้ชิดจะดี ต่อให้เราพูดเก่งยังไง เราจับความต้องการของเขาได้ยังไง แต่มันก็มีความเป็นไปได้ที่คู่สนทนาจะยังไม่เห็นด้วยกับเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์คุณลองวิเคราะห์สิครับ
ขะมักเขม้นมากครับ
<laughs> สิ่งที่คุณน่าจะต้องได้แน่ๆทุกคนคือ หนึ่ง มีเป้าหมายก่อนคุย สอง ควรฟังก่อนคุย สาม โน้มน้าวในเหตุผลของเขา ไม่ใช่เหตุผลของตัวเรา
ความประทับใจส่วนแรกก็คือเทคนิคการอบรมออนไลน์ของอาจารย์ทำให้ทุกคนมีส่วนร่วม แล้วก็มันมันมี action และมี movement ตลอดเวลา วันนี้ได้เทคนิคในการสร้างกรอบก่อนที่จะสนทนานะครับ ก็คือเทคนิคการตั้งคำถามเพื่อทำให้เกิดการสนทนามันชัดเจนขึ้นนะครับทำให้คู่สนทนานะครับมองเห็น value ของเนื้อหาที่เราจะสื่อสารไปครับ
อีกอันนึงในส่วนของเนื้อหาค่ะ ที่ชอบมากแล้วก็มีประโยชน์มากก็คือในส่วนของการตั้งประเด็นคำถาม เพราะว่าคนเราอะค่ะ บางทีมันคุ้นเคยกับคำถามปลายปิดซะส่วนใหญ่ บางครั้งอะค่ะมันมันอาจจะไม่ได้lead ไปถึง need จริง ๆ ของผู้บริโภคหรือว่า user ที่เราต้องการให้เขาบอก requirement นะคะรวมถึงในเรื่องของ persuasive cycle อะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกรอบที่ใช้ในการโน้มน้าวหรือตอบคำถาม หรือว่าเป็นการชักจูง leading ให้เขาคล้อยตามกับเราอันเนี้ยอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่ถูกต้องและสามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ